POSPOS นะครับจะมารีวิวนะครับเครื่องปรินเตอร์นะครับ XP นะครับรุ่นนี้ครับเป็นเครื่องพิมพ์ใบเสร็จนะครับ ซึ่งเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับก็จะมีพอร์ตอะไรบ้างนะครับ เบื้องต้นก่อนเนี่ยพวกเราสามารถมาดูรายละเอียดที่เว็บไซต์ pospos.co ได้นะครับ โดยมาที่เขาเรียกว่าราคานะครับแล้วอุปกรณ์นะครับหลังจากนั้นนะครับก็กดมาที่ตรงส่วนของเมนูนะครับ เครื่องพิมพ์ใบเสร็จนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ก็เจอรายละเอียดของเครื่องพิมพ์รุ่นนี้นะครับ เป็น XP รุ่น XPN 1602 นะครับ รุ่นนี้เนี่ยนะครับสเปคโดยคร่าวๆเนี่ยจะเป็นรุ่นเดียวที่ไม่ใช่รุ่นเดียวหรอกครับ จะเป็นรุ่นที่สามารถ พิมพ์นะครับใบเสร็จขนาด 80 มิลได้นะครับ บางคนอาจจะเคยเห็นทางผมเนี่ยรีวิวนะครับรุ่นอื่นมาแล้ว ซึ่งรุ่นอื่นเนี่ยจะเป็นขนาดเพียงแค่ 58 มิล แต่ถ้าเกิดแบบร้านเรามีรายละเอียดสินค้าเยอะหน่อยนะครับ ก็ เราจะต้องเป็นไซส์ที่เป็น 80 มิลก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อได้เฉพาะพอร์ตที่เป็นเจ้าตัว USB 3 นะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงเวอร์นะครับ ก็อยู่ที่ราคา 3,300 บาทนะครับ โดยประมาณนะครับ ก็ เบื้องต้นเนี่ยผมจะดูด้านหลังนะครับ ที่บริเวณด้านหลังก็จะเห็นว่านะครับมีแค่พอร์ต USB นะครับที่เชื่อมต่อกับเครื่อง POS นะครับ ซึ่ง พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเชื่อมต่อได้เฉพาะที่เป็น Android แบบตระกูล Sunmi iMin แล้วก็ Windows 10 นะครับ ก็เราไม่สามารถจะเชื่อมต่อกับพวก iPad หรือ iPhone ได้เพราะเป็น USB นะครับ กรณีที่เป็น Android ธรรมดาเนี่ยอย่างเช่นมือถือ Android แล้วก็แท็บเล็ตจริงๆก็เชื่อมต่อได้ แต่ว่ามันไม่สามารถชาร์จได้ ถ้าเกิดเราต้องการมันชาร์จได้เนี่ยก็จะต้องเป็นเครื่องยี่ห้อนะครับ Sunmi กับ iMin นะครับที่มันสามารถชาร์จในตัวได้นะครับ หรือถ้าเกิดแนะนำส่วนมากเขาจะเอาไปใช้กับพวก Windows 10 มากกว่านะครับ ก็คือเครื่อง Windows นะครับโน้ตบุ๊กได้หมดเลยนะครับ แต่ขอเป็นระบบปฏิบัติการ Windows 10 ขึ้นไปนะครับ หรือ Windows 10 รุ่นนี้มีจุดสังเกตอีกจุดนึงก็คือมีระบบตัดกระดาษอัตโนมัติครับ เราสามารถที่จะสั่งปริ้นแล้วก็สั่งตัดกระดาษจากตัวโปรแกรม POSPOS ได้เลยนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ สามารถสั่งผ่านหน้าเว็บไซต์ POSPOS เราก็จะมีบริการนะครับ สอนการ ติดตั้งนะครับ ใช้งานกับโปรแกรม POSPOS ของเรานะครับ ก็ตรงนี้จะเห็นว่าในรูปเนี่ยมันจะเหมือนมีแถบตรงนี้นะครับ ก็เวลาที่เราทำการเปิดเครื่องเนี่ยนะครับ มันก็จะมีแถบไฟตรงนี้ด้วยนะครับ รุ่นนี้เนี่ยอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดเด่นก็คือความเร็วในการพิมพ์ครับ ก็คือ 160 มิลต่อวินาทีนะครับ ก็ พิมพ์ค่อนข้างจะเร็วนะครับ ก็จะแพ้ก็คือแพ้รุ่นที่เป็นรุ่นท็อป อย่างเช่นปรินเตอร์ของ Star ที่อันนี้คือจะเร็วมากเลยนะครับ ก็คือ 220 มิลต่อวินาทีนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นรุ่นราคาที่แบบราคาไม่แพงมากนะครับ จะเห็นว่าราคาค่อนข้างจะต่างกันนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นของ Star เนี่ย ก็จะเป็นรุ่นแบบ top feature เลย สามารถเชื่อมต่อกับ iOS ผ่านพอร์ต Lightning นะครับ USB ได้ รุ่นเนี้ยก็จะ 8,000 กว่าบาท แต่ถ้าเกิดเราต้องการรุ่นราคาประหยัดนะครับ รุ่นเนี้ยก็จะตอบโจทย์ครับ ซึ่ง ก็นี่คือหน้าตามันนะครับ นะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดได้ในนี้นะครับ ก็อันนี้ก็คือย้ำอีกทีว่าจะมีเพียงแค่นะครับพอร์ต USB นะครับ ราคาไม่แพงมาก จุดเด่นคือกระดาษขนาด 80 มิล มีระบบตัดกระดาษในตัวนะครับ แล้วก็นะครับพิมพ์ค่อนข้างจะเร็วนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดคุณ เป็นร้านค้าที่เน้น เขาเรียกว่าเครื่องพิมพ์แบบนี้นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่น่าสนใจนะครับ โอเคครับ นั้นในคลิปนี้ก็คงเท่านี้แล้วกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ